หลังจากที่ผีแม่ย่าได้ถูกสองคนหลอกให้ไปติดกับดักและถูกขังอยู่ในถ้ำผีแม่ย่าก็เคียดแค้นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างแฮงผีแม่ย่าจึงได้แสดงอิทธิฤทธิ์โดยการเฮ็ดให้มีฟ้าฝนตกอย่างหนักหลังจากนั้นก็เฮ็ดให้แผ่นดินแห้งแล้งหลายปีจนเฮ็ดให้ชาวบ้านนั้นเสียชีวิตไปย้อนขาดแคลนอาหารและชาวบ้านก็ติดเชื้อโรคต่างๆเป็นโรคระบาดย้อนคำสาปของผีแม่ย่าและหมู่บ้านที่อยู่ในเขตนั้นก็ได้รับรู้เรื่องราวของผีแม่ย่าพอสมควรและก็ได้บอกเล่าต่อลูกต่อหลานให้ได้รับรู้และก็สั่งห้ามบ่ให้ลูกหลานนั่นเข้าไปใกล้ถ้ำของผีแม่ย่าเพราะย่านว่าผีแม่ย่านั่นสิจับลูกหลานของพวกเขาไปกิน
เฮ้ยอยู่บ้านกับบ่มีไผหลินน้ำเว้ยเฮ้ยหลินน้ำหมู่เขาก็ไล่หนีเฮ้ยชีวิตเนาะชีวิตกำพร้าคือกูนี่สร้างมาใช้ชีวิตลำบากแท้เด้เป็นหยังเกิดมาแล้วคือบ่รวยโลดเว้ยแล้วเป็นหยังคนเฮาต้องแบ่งแยกชนชั้นกันนำกำพร้าคือกูนี่มันน่ารังเกียจปานนั้นพุ่นบ่
เด็กชายนั่นทั้งย่างกระทั่งจมไปที่ชีวิตของเขานั่นเกิดมาบ่มีหมู่คนใดยอมให้เขาหลินนำเลยหมู่ทุกคนล้วนแต่ผลักไสไล่ส่งเขาด้วยความรังเกียจมามื้อนี้เด็กชายนั่นบ่มีอาหารสิได้กินเพราะว่าย่างไปขอแถวบ้านใดเฮือนใดก็บ่มีไผสิเอาอาหารหรือข้าวให้เขากินเลยเขาจึงได้ตัดสินใจย่างเข้ามาหาของในป่าเพื่อว่าในป่านั่นอาจสิมีหมากไม้พอให้เขาได้กินเพื่อประทังชีวิตและตอนนี้เขาก็เริ่มหลงทางและก็เริ่มสิหาทางออกจากป่าบ่ได้แล้ว
อ้าวนี่กูมาหอดไสแล้ววะมาไกลปานนี้แล้วคือยังบ่มีอิหยังกินอีกเนาะ เฮ้ยเมื่อยแท้เด้ ป่านนี้ตาเขาสิเป็นจังไดเด้เนาะมีหยังกินละบ่เฮ้ย เฮ้ยทางออกมันอยู่ไสวะป่านนี้มันคือลึกลับแท้ละเหรอเอ๊ะคือว่าเขามาทางนี้นะ ยามสิออกทางมันหายไปไสวะอืม บ่ว่ากูสิหลงป่าเฮ้ย อ้าวอยู่ซื่อๆกับฝนตกเฮ้ยว่างกี่นี่คือว่ายังแดดอยู่เว้นกรรมกูแท้ๆบ้านนี่หาบอลลี่ฝนอยู่ไสเนาะบ้านนี่เว้นแล้วเว้นแล้วเทวดาช่างมาใจดำแท้เนาะนอกจากมนุษย์และเทวดายังใจดำอีกโอ้ย อ้าวบอลนั้นมีดำพอดี เฮ้ย สิบ่มีงูยักษ์บ่วะโผล่หัวออกมาเนี่ยกูตายแท้ล่ะเห็นว่าเป็นลูกกำพร้าก็ฮักเจ้าของอยู่เด้นี่
ไอ้แม่นเสียงเด็กน้อยอยู่ใช่วะมาจมนี่เหรอ
บ้าทำนี่มันก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยลบฝ่าลบฝนได้ดีเยี่ยมเลยโอ้แบบนี้ให้สิบเต็มบ่มีหัก
เฮ้ยไอเด็กน้อยเอ็งมาทำอะไรที่นี่วะ
ฮะ
นั่นล่ะครับเด็กน้อยนั่นหลงเข้าไปในป่าแถมยังหลงเข้าไปในถ้ำของผีแม่ย่าอีกเฮาติดตามเบิ่งนำกันว่าเด็กน้อยผู้นี้สิมีชีวิตรอดกลับไปหรือบ่
พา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 ผี
เออกะผีหั่นละแล้วมึงเข้ามาเห็นยังอยู่บนนี้มึงหูบ่ว่าสถานที่นี่ไผใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่า
ไผไงข่อยบ่ฮู้ดอกแต่ตอนนี้ข่อยจะกลับบ้านแล้ว ข้อยสิกลับบ้านจังใดบ้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าให้มึงอย่าให้โอ้ยกูแฮงบ่มักเสียงเด็กน้อยให้นี่
แล้วเจ้ามักหยังซั่น
มึงถามแบบนี้มึงฮู้บ่ว่ากูแม่นไผ
อ้าวแล้วท่านแม่นไผล่ะ
มึงบ่ค่อยได้ยินเรื่องราวของผีแม่ย่าติพ่อกับแม่มึงบ่ได้เล่าให้มึงฟังซั่นบ่
ข่อยบ่มีพ่อบ่มีแม่ตั้งแต่เกิดมาข่อยก็อยู่แต่กับตาสองคนเคยได้ยินตาเล่าสู่ฟังอยู่ว่าผีแม่ย่าเป็นผีที่ดุร้ายและมักจะจับคนที่เข้ามาในป่านั่นมากินเป็นอาหารอยู่มามื้อหนึ่งผีแม่ย่าถูกชายสองคนหลอกเข้าไปในถ้ำแล้วขังไว้ฮะอย่าบอกนะว่าเจ้าคือ
ฮ่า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 แม่นแล้วกูนี่ละคือผีแม่ย่า
ฮะ อย่าเลยอย่าเลยอย่าว่ากินข่อยเลยข่อยต้องไปหาข้าวหาปลาเมื่อให้ตาข่อยกินก่อนแล้วข่อยจะกลับมาให้เจ้ากินดอก
เมื่อผีแม่ย่าได้ยินว่าเด็กน้อยผู้นี้นั่นเป็นลูกกำพร้าแถมยังเป็นเด็กที่ฮู้บุญคุณผีแม่ย่าเบิ่งแล้วเด็กผู้นี้ก็น่าสงสารและเขาก็บ่ได้มีเจตนาว่าสิจับเด็กน้อยผู้นี้กินเป็นอาหารอยู่แล้วเขาแค่เพียงอยากมีหมู่เว้านำเท่านั้น
โถเจ้าเด็กน้อยเจ้าบ่ต้องย้านข้อยเฮ็ดหยังเจ้าดอกเจ้าหลงเข้ามาแม่นบ่คันซั้นข้อยสิพาเจ้าออกไปจากป่านี้เอง
ฮะแม่นอีหลีบ่ในใจผู้คนเราว่าผีแม่ย่าแสนจะดุร้ายแต่พอมาเห็นกับตาผีแม่ย่าแสนจะใจดี
แต่ก่อนนั้นอาจสิแม่นข้อยเป็นผีที่ดุร้ายและหวงอาณาเขตแต่ตอนนี้ข้อยกลับใจแล้วไปเจ้าฟ้าวกลับไปหาตาเจ้าได้แล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็อยากไปหลิ้นนำหมู่อีกเดี๋ยวก็สิค่ำสิมืดก่อน
ข่อยบ่มีหมู่ให้หลิ้นนำดอกบ่มีหมู่คนใดยอมให้ข่อยหลิ้นนำเลยย้อนเห็นว่าข่อยนั่นจนและเป็นลูกกำพร้าบ่มีพ่อบ่มีแม่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ข่อยก็หลิ้นแต่กับตาสองคนแต่ตอนนี้ตาของข่อยบ่ค่อยสบายข่อยเลยต้องอดแลหลิ้นนำตาและก็ต้องไปหาแนวอยู่แนวกินมาให้ตา
ผีแม่ย่านั่นฟังเด็กน้อยผู้นี้เล่าเรื่องของเขาแล้วผีแม่ย่าแฮ่งเกิดความสงสารเด็กน้อยผู้นี้และเขาก็รู้สึกถูกชะตากับเด็กน้อยผู้นี้เป็นพิเศษ
เจ้าเด็กน้อยเจ้าบอกว่าเจ้าบ่มีหมู่แม่นบ่คันซั้นต่อไปนี้เจ้าจงเที่ยวมาหลิ้นนำข้อยได้เด้อข้อยสิบอกทางลัดให้เจ้ามาหาข้อยได้ไวขึ้นข้อยอยู่นี่ก็เหงาคือกันอยากมีหมู่เว้าแล้วก็อยากมีหมู่หลิ้นนำ
อีหลีบ่ข่อยสิมีหมู่หลิ้นนำแล้วบ่นี่โอ้ยดีใจเด้
แต่เจ้าต้องสัญญากับข้อยก่อนว่าเจ้าสิกลับมาหาข้อยทุกมื้อ
ได้ข่อยสัญญาข่อยสัญญาว่าสิกลับมาหลิ้นนำผีแม่ย่าทุกมื้อเลย
และอีกเรื่องหนึ่งเจ้าห้ามให้ไผฮู้เรื่องนี้เด็ดขาด
ได้เลย
จากนั้นน้อยก็ได้กลับไปด้วยรอยยิ้มและเขาก็ยังได้ผลไม้ป่าติดไม้ติดมือไปนำเป็นจำนวนหลายจนเฮ็ดให้ชาวบ้านที่เห็นนั่นแปลกใจและตาของเขาก็แปลกใจเช่นกันตานั่นได้เกิดความสงสัยว่าหลานของเขานั่นไปได้ผลไม้มาจากไสคือหลายขนาดนี้ ลูกเอ๋ยลูกไปเอาผลไม้นี้มาจากไสบ่แม่นไปลักไปขโมยของผู้อื่นมาบ่
เฮ้ยบ่นะบ่เคยนะถึงหลานจิจนซำใดหลานก็บ่เคยคิดสิขโมยของไผมากินนะตาเชื่อใจหลานได้เลยกินซะตากินซะกินผลไม้นี่ให้อิ่มต่อไปนี่พวกเฮาสิบ่อึดบ่หิวอีกต่อไปและก็สิบ่ได้ไปขอข้าวไผมากินอีกแล้วเฮาสิมีผลไม้กินแบบบ่อึดบ่หิวอีกแล้ว
เว้าปานหลานถึกรางวัลที่หนึ่งนี่เนาะ
บ่ดอกตาแต่เฮาสิบ่อึดหิวอีกต่อไปแล้ว
แล้วหลานสิไปหาผลไม้นี่มาจากไสให้ได้กินทุกมื้อล่ะลูกหลานอย่าไปพยายามให้มันลำบากเพื่อตาอีกเลยมันเมื่อยนะหลานเอ้ยเดี๋ยวตาก็คงสิบ่มีชีวิตอยู่แล้ว
เฮ้ยบ่ได้ดอกตาเอ้ยตาจะว่าแบบนั้นแหมตาเลี้ยงหลานมาเพื่อสิใหญ่บัดนี้ก็ให้หลานได้ตอบแทนบุญคุณของตาแหน่และอีกอย่างหลานก็บ่ได้ลำบากอิหยังมากมายดอกแค่ย่างเข้าไปในป่าผลไม้ก็มีบ่อึดบ่อยากชาวบ้านหังหาบ่เห็นเอง
หลานอย่าเข้าไปในป่าเลิกหลายเด้อย้านผีแม่ย่าเพิ่นเห็นเพิ่นสิจับกินเอาเด้ตาบ่อยากอยู่คนเดียวเด้
บ่เป็นหยังดอกตาตากินให้อิ่มแล้วก็ไปพักผ่อนบ่ต้องเป็นห่วงหลานเลย
เช้ามื้อต่อมาเขาก็ได้ฟ้าวเข้าไปในป่าเพื่อจะไปแล่นหลินนำผีแม่ย่าตามที่ได้สัญญากันไว้ทั้งสองนั่นหลินนำกันจนว่าเมื่อยแล้วก็มานั่งเล่าเรื่องให้กันฟังผีแม่ย่านั่นรู้สึกมีความสุขที่ได้มารู้จักกับเด็กน้อยผู้นี้อย่างที่บ่เคยเป็นมาก่อน จากนั้นด้วยความที่อยากลองใจเด็กน้อยผู้นี้ว่าสิมีความโลภมากและมีความซื่อสัตย์หลายส่ำใดเขาจึงได้พาเด็กน้อยคนนี้เข้าไปเบิ่งขุมสมบัติที่เขาเฝ้ารักษามานานหลายปี
เจ้าอยากได้บ่หยิบเอาได้เลยอยากได้ส่ำใดก็หยิบเอาได้เลย
เฮ้ยบ่ได้ดอกสมบัตินี่มันเป็นของท่านบ่แม่นของข่อยข่อยสิเอาไปได้จังใด
เจ้าเคยเล่าให้ข้อยฟังว่าเจ้าเป็นลูกกำพร้าและเป็นคนจนแต่ละมื้อบ่มีอันสิกินบ่แม่นบ่ถ้าเจ้าเอาสมบัตินี้ไปขายเจ้าก็สิได้กลายเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตาเลยเด้
อ๋อถึงว่าข่อยสิจนส่ำใดข่อยก็บ่เคยสิเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะถึงข่อยสิทุกข์จนส่ำใดข่อยขอแต่มีอันกินห้องท้องก็พอแล้วผีแม่ย่าเจ้าเก็บไว้ซะเถาะอย่าให้คนอื่นเห็นเด้อย้านเขาสิเกิดความโลภแล้วเขาสิมาลักเอาสมบัติของเจ้าไปข่อยฮู้ว่ากว่าผีแม่ย่าสิหาสมบัติมาได้ขนาดนี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายมันต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเลยเด้เพื่อหามันมา
แฮงมาฮอดจุดนี้ผีแม่ย่าแฮงรู้สึกประทับใจกับเด็กน้อยผู้นี้หลายขึ้นเพราะบ่ว่าเขาสิลองใจเอาสมบัติมาหลอกขนาดนี้เด็กน้อยผู้นี้ก็บ่ได้เกิดความโลภและก็บ่ได้คิดอยากสิเอามาเป็นของตนเองเลย
ป้าไปกันเถอะเข้าไปเล่นกันอย่ามาวนนำสมบัตินี่เลยเจ้าเก็บไว้ซะ
นี่มันก็เริ่มค่ำแล้ว เจ้าก็ไปบ้านได้แล้ว เดี๋ยวตาเจ้าสิเป็นห่วง ผลไม้นั่นเจ้าเก็บไปได้เลยเด้อ บ่ต้องย้านมันเบิดดอก
ข่อยสิเก็บเอาแต่พอกินก็พอบ่อยากเอาไปหลายดอก เอาไปหลายก็กินบ่เบิดคือเก่า
คันกินบ่หมดเจ้าก็เอาไปขาย บางทีได้เงินมาก็เอามาใช้จ่ายเด้ ก็ซื้อแนวอื่นมากินนำแล้วก็ซื้อยามาให้ตาเจ้านำเด้
โอ้ยขายก็บ่มีคนซื้อนำดอก เดี๋ยวเขาก็สิหาว่าข่อยไปหาผลไม้เป็นพิษมาขายให้พวกเขาอีกนะคันซั่นข่อยสิไปเก็บผลไม้ก่อนเด้อแล้วสิฟ้าวกลับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน
เมื่อเขาเก็บผลไม้จนแล้วเสร็จนั้น เขากำลังสิกลับบ้าน ผีแม่ย่าก็ได้เอาของบางอย่างมาให้เขา
เจ้าเด็กน้อย นี่เจ้านำของสิ่งนี้กลับบ้านไปนำเด้อ เผื่อมันสิเกิดประโยชน์กับเจ้า และเจ้าห้ามเปิดมันจนกว่าสิเมือฮอดบ้าน แต่ถ้าเจ้าเปิดห่อผ้าแล้ว เห็นว่าของที่อยู่ในนี้มันสิเกิดประโยชน์กับเจ้า เจ้าก็จงเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเด้อ
ถึงว่าเขานั่นสิบ่เข้าใจกับสิ่งที่แม่ย่าได้บอกไว้ แต่เขาก็หับเอาของสิ่งนั้นมา เพราะบ่อยากทำลายน้ำใจของผีแม่ย่า อ้าวกลับมาแล้วบ่หลาน
กลับมาแล้วตา
มื้อนี้คือจั่งกลับมาแต่เว็นแท้ล่ะ
อ๋อ พอดีมื้อนี้หาของป่าได้ไวนะก็เลยฟ้าวกลับหลานไปอาบน้ำก่อนเด้อตา
หลังจากที่เขาอาบน้ำกินข้าวแล้ว เขาก็นึกขึ้นได้ว่าผีแม่ย่านั่นได้ให้ของสิ่งหนึ่งมา แล้วเขาก็ยังบ่ทันได้เปิดเบิ่ง เขานั่นบ่รอช้าฟ้าวไปเปิดเบิ่งห่อผ้านั้นทันที เมื่อเปิดออกมาเขาก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะของสิ่งนั้นคือทองคำแท้ที่ผีแม่ย่านั่นเคยพาเขาไปเบิ่ง เมื่อเขาเห็นแนวนั้นจึงฟ้าวปิดห่อผ้าไว้ และก็ได้ฟ้าวเข้านอนทันที พอเช้ามื้อต่อมาเขาก็ฟ้าวดิ่งตรงไปหาผีแม่ย่าเพื่อจะเอาของสิ่งนั้นไปคืนให้กับผีแม่ย่าเพราะเขาบ่ได้คิดจะเอาของล้ำค่าเช่นนี้มาอยู่แล้ว เขาฮู้อยู่แล้วว่าผีแม่ย่านั่นฮักและหวงของสิ่งนี้ส่ำใด
ข่อยเอาทองคำมาคืนให้เจ้า
เจ้าสิเอามาคืนเฮ็ดหยัง ข้อยให้ของสิ่งนี้กับเจ้าไปแล้ว
ข่อยหับไว้บ่ได้ดอก ของมันล้ำค่าเกินไป ผีแม่ย่าเก็บไว้สา สิ่งที่ผีแม่ย่าให้ข่อยมานี่ มันก็หลายพอแล้ว ทั้งให้ความสุขกับข่อย คอยหลิ้นนำข่อย แถมยังให้อาหารกับข่อยอีก แล้วยังสิเอาทองคำอันล้ำค่านี่มาให้กับข่อยอีก ข่อยหับไว้บ่ได้ดอก ผีแม่ย่าเอาไว้สา
เจ้าหับไว้เถาะ แล้วจงนำของสิ่งนี้ไปขาย แล้วสร้างบ้านหลังใหม่ซา เจ้าบ่อยากให้ตาเจ้าอยู่สบายบ่ เจ้าอยากให้ตาเจ้าตากฝนแบบนั้นซั่นบ่
โอ้ยก็อยากให้ตามีความสุขอยู่หั่นละแต่มันก็บ่แม่นสิเอาของคนอื่นมาแบบนี้
คนอื่นในไส ข้อยก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเจ้า เจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตข้อย และของสิ่งนี้ข้อยก็เต็มใจยกให้เจ้า และเจ้าก็บ่ได้ไปลักผู้ใดมา เชื่อข้อย เจ้าจงนำมันไปขาย แล้วนำเงินมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้ตาเจ้าได้อยู่อย่างสบายแน่เถาะ
เมื่อเขาได้ฟังแนวนั้น เขาจึงได้ยอมรับเอาของสิ่งนั้นมาแล้วก็นำมันไปขาย แล้วนำเงินส่วนนั้นมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้ตาเขาอยู่ เมื่อชาวบ้านได้เห็นว่ากำพร้านั้นสร้างบ้านหลังใหม่ พวกเขาก็ได้เข้ามาถามไถ่กำพร้าว่านำเงินมาจากไส แต่กำพร้านั้นก็บ่ยอมบอกดอกครับ วันเวลาผ่านไปหลายเดือนกำพร้าก็เที่ยวไปมาหาสู่กับผีแม่ย่าเป็นประจำและเมื่อกำพร้ากลับมาก็จะมีของติดไม้ติดมือมานำ อยู่มามือหนึ่งชาวบ้านจึงได้เกิดความสงสัยหลายขึ้นเพราะเห็นว่ากำพร้านั้นมักเข้าไปในป่าตอนเช้าและมักจะกลับมาในตอนค่ำเวลาที่กำพร้ากลับออกมาจากป่ากำพร้าก็มักจะมีของติดไม้ติดมือมานำพวกชาวบ้านนั้นจึงได้เกิดความสงสัยและก็ได้ตามกำพร้าไปในป่า กำปั้นและจองที่กลับมาเกิดใหม่ในหมู่บ้านนี้ก็ได้ปรึกษากันว่าจะตามกำพร้าเข้าไปในป่าเพื่อว่าสิได้ข้อมูลหยังมา
มึงว่าคือกูบ่จ๋องมากำพร้ามันเข้าไปในป่าทุกมื้อมันยังรวยขึ้นรวยขึ้นจากเด็กกำพร้าที่บ่มีหยังเลยมาบัดนี้มันรวยกว่าเฮาอีกคือว่าของป่ามันก็บ่ได้เอาออกมาขายนะมันรวยได้จังไดวะ
เออกูก็ว่ามันแปลกอยู่ใดแบบนี้ก็ต้องตามมันไป เมื่อทั้งสองคนย่างตามกำพร้าเข้าไปทั้งสองก็ได้เห็นว่ากำพร้านั้นเข้าไปในป่าเลิกกว่าที่เขาคิดไว้
มันคือเขามาในป่าเลิกแถวะมันสิบ่หลงป่าบ่หึเฮ้ยเนาะ
มันบ่หลงดอกแต่เฮานี่ตี้สิหลงแล้วนี่
โอ้ยบ่หลงดอกเฮาก็ถ่าออกไปพร้อมมัน
มึงเว้าแบบนี้แสดงว่ามึงหลงแม่นบ่นี่
บะกูบ่ได้หลงไหนกูแค่บ่จื่อทางออกซื่อๆคันว่ากูหลงมึงก็หลงคือกันกับกูนั่นล่ะ โอ้ยบ่ต้องตกใจไปนะ จังได๋ก็บ่หลงนะเดี๋ยวจักหน่อยมันก็ออกเฮาก็ออกตามก้นมัน
ออกจังใดมึงเบิ่งดูนะจักมันหายไปไสแล้ว
อ้าวมึงคือบ่จับตาเบิ่งมันล่ะ
โอ้ยกูก็จับอยู่มึงแหละส่วนกูเว้าอยู่กูสิจับจังใดเสียสมาธิเบิดย้อนมึงหั่นแหละ
อ้าวมักเว้นนี่มึงไปซอกซอยกันนะแม่เฝ้าซอกหามันนะแม่เดี๋ยวมันก็ขาดสายตาซะดอก
กูว่าตอนนี้เฮาส่องหาทางออกดีกว่าบ่มึงคิดดูมึงสิเมื่อบ้านจังใดมึงจื้อซะบ่มึงเข้ามาทางใดน่ะ
อ้าวเว้นแล้วกูบาดนี่มึงคือบ่เบิ่งทางซอยกู
อ้าวบักอันนี้ก็มึงให้กูจับตามมึงมากำพร้าพัดสิให้กูเบิ่งทางอีกมึงสิเอาจังใดเดี๋ยวนี้
เออเออกูผิดก็ได้วะแล้วสิออกจากป่านี่จังไดละบาดนี่โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าจังว่าฟ้าเอ้ยฟ้า
โอ้ยแล้วมึงสิห้องหาพระแสงหยังไปส่องหาทางออกคุณไป
เออก็ได้ท่านหัวหน้าจอง